อ่าสวัสดีครับมาอยู่ในกันในรายการ
ยศเพชรต้องอยู่ยศเพชรไปเลย
ที ที Review นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม PB กันนะฮะอ่าไม่ได้เล่นมาประมาณสองปีสามปีแล้ว
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณกายอ่ะเอาลูกซองเหรอ อ่ามาเจอทำไมชื่อมันแปลกๆไม่เป็นไรจำไปละอ้อย เล่นไม่เป็นนะเนี่ย
โอ้ยโดนยิงนี่
ไอเทมสับไวก็ยังไม่มีอะพูดง่ายๆ
โอ้ เจ็บเจ็บยิงเต็มตัวโอ้ โหโอ้โหโอ้โห
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยผมกากอะผมบอกไว้ก่อนว่าผมกาก
โดนแล้ว
โอ้ยแม่งกากจริงว่าทำไมไม่เล่นด่านปืนกลวะ
ได้คิวแล้วได้คิวแล้ว
ทำไมไม่เล่นด่านปืนกลวะ
ได้คิวแล้ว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 เจอแล้วหนึ่งตัวโอ้
อ่า ไม่กระตุก
ย
ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่แต่เรียกว่ากระตุกอยู่
เจ็บเจ็บเจ็บเว้ยขอพลังหน่อยเจ็บ ไม่ได้
เฮ้ยฟันหัวแตกหัวเพื่อนจะแตก
ว้าว
โอ้ยกูกากจังวะ
ที่ควงมัน
ทำไมเรากากขนาด
ทางบ้านที่ควงอ่ะ
แป๊บนึงขอตั้งค่าเมาส์ก่อน อืมความไวเมาส์
อยากได้ที่โอ้ว้าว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 เล็กช็อตเนี่ย อ้าวอ้าวอ้า
มาครับ
ว อ้าวโดนเลย ไม่แม่นโดนเลยอ่ะ
อ้อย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 
เราไม่แม่นนะเราโดนเลยอ่ะโอ้เสียดายอ่ะ โอ้อ้าวใครวะ
<laughs> จะพูดแบบนี้จริงเหรอ
เอากูตายเลยยึดเจ็บ
เสียงอ่ะ เสียงจะพูดแบบนี้จริงเหรอ
เอาเอานี่แหละ อ่ะโอ้ย
ไอ้ตายตายทำไมเนี่ยอ๋อจะหลอยแม่งก็ไม่ได้หลอยตายทำไมอยากรู้ว่าตายทำไม เอ๊ะได้ค่าหนึ่งตัวไว้ headshot พอดีเป๊ะๆฟุกเมื่อกี้นี้ฟุก ฟุกเลย headshot เลยปรับปรับไวเมาส์ก่อน กล้องมุมมองก็ปกติ เมื่อกี้นี้ฟุกเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อาหากายกายได้เว้ย ฟุกอีกแล้วเมื่อกี้นี้ฟุก
โอ้ยเยอะจังเลยอ่ะ
ฟุก headshot
ยิงกันเยอะเลย โอ้ อ้าวโดนแย่งเลยแย่งเลย
โอ้ยโดนแย่งอ่ะมามามาไม่เป็นไรไปต่อไปต่อ
ตายไม่
เฮ้ยใครอ่ะอย่าวางตัวไว้ให้ดีๆนะอย่าหัวเจ้าแตกนะ
โอ้ยตีแล้ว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 
เฮ้ยหัวกูแตกแทน
เย้เจ๊
ไอ้กลาย
ว้าว
หัวเรา
เราที่ติดต่อกันว้าว
หัวเราแตกเลย
เรา
ค่ะ
ที่มันจะ
เหงื่อออกมือว่ะจับเมาแล้วมันเหงื่อมันออกมือ
เหงื่อออกมือเหงื่อออกมือเลยเหรอ
เฮ้ยทีมเราจะชนะเว้ย
เหงื่อออกมือเลยเหรอโหเล่นเก่งขนาดนี้เลย ว้ายโอ้ยเหี้ย ได้ยังเรา
โอ้ยแม่งเจอแย่งว่ะใครลาดวะ ใครลาดวะ แม่งเจอลาดว่ะ ทำไมผมอยู่อันดับโจยอ่ะ ทำไมเราอยู่อันดับโจยอ่ะไม่ไม่เป็นไรไปต่อเรา โอ้ยแม่งทำไมกูกากขนาดนี้วะไม่เป็นไรครับทีมเราก็จะชนะแล้ว เห็นไหมเป็นเพราะเรา
ยอด เฮ้ยเจอเจอคนแล้วเจอคนแล้ว
ได้
โอ้โหเยอะเยอะ
อยากรู้ว่า จะพูดเสียงนี้จริงๆเหรอ
โอ้มันเต็มเลย
จะพูดเสียงนี้จริงเหรอ
โอ้มันเต็มเลยนะซาร่า
ซาร่ามันโหดไปนะซาร่าเฮ้ยใครจะปิดฉากคนสุดท้ายมันต้องเป็นเรา
ใช่ เลยมันลงเต็มเลยเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่นะ
เราต้องเป็นพระเอก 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 เราเออแม่งพระเอกตายเว้ย
โอ้ไม่มาตายได้ไงเนี่ย
น้ำหนึ่งเสียงเกมดังหรือเปล่าเสียงเกมดังไปหรือเปล่า
ฉัน เอ่มนะ
เออพระเอกตายเว้ยพระเอกตายตอนจบ <laughs> มันไม่
เราตายเหรอทำไมเราตายเนี่ยเนี่ย
มันไม่ใช่พระเอกตายตอนจบวะ
ทำไม
มันเป็นพระเอกใกล้จะตายตอนจบ
นะ ตอนนี้มีคนล่วงเดินลงมาเว้ยเว้ยเว้ยไม่นะบอย
เย้ชนะเว้ยมามาเล่น
เฮ้ยนี่ทำไมเรามันคูณ อี เอ็กซ์ พี นะ
โอ้สุดยอดมากมาสร้างห้องเล่นด้วยกันมา สร้างห้องเล่นด้วยกัน
เล่นกัน
เราสร้างเองเราสร้างเอง
สร้างห้อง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 
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งล็อกรหัสแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาด่านปืนกลนะเหมือนเดิม เค วัน เป็นท้าย เค วัน
โจ๊ะครับ
เค วัน มาท้าย เค ทู ตามมาไกล
ครับครับคุณคนครับ
เออจะพูดเสียงนี้จริงเหรอ
อ่า
มากดเลย
เราจะพูดสิ่งนี้ใช่เลยเราจะพูดสิ่งนี้แล้ว ใช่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 เอาเอา
เฮ้ย พระเจ้าจอร์จ
ตรงไหนที่มึงบอก
กาย ลืมปรับปืน ไม่เป็นไรฮะของเราสามารถทำแบบนี้กันได้ฮะ
ได้นี่นะ
เราไม่ได้ปรับปืนฮะ
ใช่ใช่ใช่จะบอกทำไมอ่ะ อ๋อ ก็บอกแล้วไง
เราเล่นแบบนี้กันได้ฮะทุกคนอยากรู้กันใช่ไหม
ตำรวจว่าปืนจะเป็น
วิธีการ นี่ฮะ
อ๋อ เรารู้แล้ว โอ้ยเราจกอ่ะ
ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ปืนพวกพวกนี้ไม่อยากซ่อมเปลืองตังค์
เล่นดีๆหน่อยสิ เล่นดีๆหน่อยสิเล่นดีๆหน่อยสิ
เพราะว่ารหัสมันเพิ่งโดนเกลียน
โอ้แต่เราเล่นไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะโอ้
ฮะสไนเหรอ มึงต้องเจอปืนในตำนานเราแน่กาย เจ้าต้องเจอปืนในตำนานเราแน่
โอ้ปืนในตำนานเลยเหรอมันจะไม่น่ากลัวเหรอคะ ในตำนานน่ะ มันน่ากลัวไม่อยากสู้เลย ไม่อยากสู้เลยน่ากลัว
เฮ้ยอย่านะอย่าอย่า อย่า
น่ากลัวน่ากลัว
อย่า อย่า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 โอ้ยตายเลย
น่ากลัวมากเลยโอ้ยแล้วฉันคิวได้ฉันคิวได้โอ้ยโหดมากเลยนะ
โอ้ยเสียงอ่ะเปลี่ยนเสียงเถิดขอร้อง
ไม่ไม่คิวได้เยอะมาก
เออกูไม่ใช่ละ
เออขี้เกียจพูดสิท่า
เออมันจุบจุบเออ้
โอ แม่งหัวแตก พระเจ้าจอร์จ
คิวได้เย้
เออใช่กูเก็บคิวได้มึงจะบอกกูทำไม
โอ้หัวแตกเลย สุดยอดสุดยอด
กูรู้ว่ากูเก็บคิวได้ โอ้โหแม่ง ข้ามองไม่เห็นเจ้าเลย
ฮ่า
เจ้าแวบตัวอยู่
อื ม มันต้องเจอปืนในตำนานกูแน่ถ้ามันออกมามันตายปืนในตำนานแน่ปืนในตำนานปืนพกเขา
เราแวบตัวอยู่ เราไม่ค่อยรู้ว่ามันจะอยู่ไหน เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก คักคักคุกคริแอบเนียนอีอีคริคริคุก
เฮ้ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด มันรู้ได้ไง มา ตามสูตรสเต็ปฮะ
เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรักเพื่อนเอ๋ยเพื่อนรักคักคักคุกคริแอบเนียนอีอีอีคริคุคะ
เออเออเออนี่อ่าเรา เราไม่ค่อยเก่งพีบีฮะ
โอ้ แอบเนียนอีอีอีคุคะ
ไม่ค่อยเก่งพีบีเราก็พยายามเล่นต่อไป เราต้องเล่นปืนนี้ฮะ
พยายามแต่อ่อนหัด
ใช่ฮะไม่ได้เล่นนานนะ สไนสู้มีครับนี่คือปืนสไนฮะอื้อ วัดเดอะเมื่อกี้นี้มันเกิด
เย้
เมื่อกี้นี้มันเกิดอะไรขึ้น
ได้เว้ย เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก คักคักคุคิ
เมื่อกี้นี้มันเกิด
แอบเนียนอีอี คิคริคุคะ
<laughs> มุกใช่ไหม นะ
อุ้ยเจอละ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 
โอ้ยปืนทำไมปืนกูกากขนาดนี้วะ
โอ้
เออพระเจ้าจอร์จทำไมกูแพ้ไอ้กายอ่ะ
เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรักรักรักคุคิ
ไม่หยุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ฉันจะไม่หยุดแล้วฉันอ้าต่อ
อ่าตอนนี้เราก็แพ้ ตอนนี้เราแพ้คุณกายแล้วฮะคุณกายเขาเล่นพีบีเซียนมาก ฮะ คุณกายแล้วเล่นพีบีเซียนมากฮะ
เขาไม่เจอ
คุณกายเราเล่น PB เซียนโคตรเซียนเลยดูทรง
ผมมีปืนแค่กากมากเลยอ่ะปืนที่เหี้ยกากสัตว์เลยนะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ปืนเรากากมากนายอยากรู้ มันไม่รู้หรอกปืนเรากากแค่ไหน โอ้เนี่ยเห็นไหมปืนเรากากก็ล่ะ
<laughs>
ไม่ทันยิงก็ตายเลย
แต่ฉัน
ไม่รู้ว่าทำไมมันเคเจเคทูแม่ง damage แรงจังวะ
แต่เคทูมันส่องไม่ได้เท่านั้นแหละ โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คุณเดี๋ยวเราก็เอาที่เอ็มเดีอีกคิววะเอ
โอ้มุกอะเมื่อกี้นี่ใช่มุกไหม ภาษาอะไรมันวะเนี่ยเดียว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 ได้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราก็เอาที่เอ็มเดีอีกคิว จบเลย เพลงจบไหมก็ไอ้นั่นพอดีอ่ะ
เฮ้ยวัดเดอะพูดจริงเหรอ พูดจริงเหรอ ว่า เค วัน เค ทู มัน damage แรงกว่าปืนอื่นเพิ่งรู้นะ
มัน damage แรงมากอะแบบเดียวตายเลย
แต่มันส่องไม่ได้
อืม แต่ก็มี เค ทู เอ้ย เค วัน ส่งได้นะ
เหรอทำไมไม่เอามาเล่น พี่แกซ่อม
ขี้เกียจเอามาเล่นว้าว
ของเราโดนนัดเดียวก็ตายแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ตายเลย
โอ้โห กาย ตอนนี้เราว่าเราต้องตายตานี้แล้วล่ะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ พูดจริงถ้ากายจริงเรานี่
มันอยู่ได้
เชื่อเรานี่กาย
อย่าอย่าคิดสั้น
ลูกกระสุนเหลือลูกกระสุนเหลือห้านัดเนี่ยทำอะไรง่าย
อย่าคิดสั้นสิโอ้
นั่นลูกกระสุนก็หมด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ เหลือแต่ปืนพก
อย่าคิดสั้นสิเพื่อนเธอ
กูเหลือแต่ปืนพกเนี่ยกูอยู่ไม่ได้หรอก โอ้ยอย่าดิอย่ายิงอย่ายิงโอ้ย
บอกว่าเค ทู กูเล็งเอ้ย เค วัน กูเล็งได้
เนี่ย
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยวะมันเล็งยาก
สนุก เอาหายไปไหนอ่ะ
เล็งยากมาก มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอ่ะ มาอืม มันอยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ ให้ให้กายแพ้เรานี่สุดยอดเลยนะแพ้ที่เราของที่เราใช้จ๊ะเอ๋ โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงห้อยอย่ายิงห้อยเอ้ยแม่งลูกกระสุนหมดซื้อ
ก็ทำไมมันปืนมันไม่เด้งเลยวะเดี๋ยวนะ
อะไร
เออมันก็เด้งนี่หว่าทำไมเมื่อกี้กูยิงไม่ตรงนี่หว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้นะเมื่อกี้ ไม่ใช่เมื่อกี้นะเมื่อกี้ มาฮะ
กี้เมื่อกี้อะก็เมื่อกี้มันตรงยิงตรงมาก
มันอยู่ไหนอะตอนนี้เราก็ ลองชนะมันให้ได้ครับ แม่ง เค วัน เค ทู สองไม่ได้นะ การฟังเสียงเราไม่มีฮะ
โอ้ย
การฟังเสียงเราไม่มีฮะ ปรับเสียงก่อน มา ตอนนี้ก็เวลาตีสามนะฮะ
เราอัดกันนะฮะตอนตีสามนะแม่งโคตรง่วงนะ
<laughs> ตอนตีสาม โคตรง่วงอะ ไม่ค่อยมีคนเล่นฮะ เออโอ้ย
นั่นแหละฮะนั่นแหละฮะจัดมาฮะ
เฮ้ยลูกกระสุนหมดลูกกระสุนหมดอย่าอย่า
โอ้ยโอ้ยลูกกระสุนหมด
เออ
เฮ้ยมันไม่โดนแล้ววะ
โอ
โดนดิ้
what the จริงเหรอ เมื่อกี้นี่มันเป็นความเชื่อใช่ไหมว่าสไนชนะปืนกล
อืมข้างในมันชนะปืนกลเพราะ damage มันแรงกว่า
อืมสองนัดก็ตายแล้วครับ
แรงด้วยมันก็ตายอ่ะเออ
<laughs> เฮ้ย เฮ้อโอ้โหภาพเมื่อกี้นี่สวยมากอะนอนตาย อืมนั่นนะนั่นนะ ยังไงนะ
ข้าไปฝึกทนายมาเฉพาะเซาลิ้นเลย
เรามาฝึกกับทศกัณฐ์นะทศกัณฐ์โหนะนี่
โอ้ละหนึ่งนะหน่อยเอ้ยลูกกระสุนหมด
เราฝึกกับทศกัณฐ์นะสไนรู้จักไหมรู้จักทศกัณฐ์ไหม เคจำฮะเคจำ
เฮ้ยเฮ้ยเคนหมวยเคนหมวยเฮ้ยอ่ะ
อ๋อเฮ้ยโอ้เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะ
ความเชื่อ เหลือเชื่อครับเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็เวลาตีสามตีสามทีดี แป๊บนึง มา อยู่ไหนวะ นี่ฮะตาย
อืม
อีกหนึ่งนาทีฮะมันก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวค่อยไป
ระยะประชิดเลยไหมทนายระยะประชิดเลยไหม
<laughs> เอาไหมเอาไหม โอ้ หัวเนี้ยโอ้ย เอ้ยลูกศูนย์
โอ้ยลูกหมด
ลูกหมดลูกหมด มาฮะระยะประชิด เราโดนนะเออนั่นกูว่าแล้วโดนนัดเดียวก็ตายละ ตอนนี้ก็เสมอกันนะฮะ ดูทรงแล้ว
แล้วทำไมเองตายเองตายเยอะกว่าข้าว
ฮะ
ทำไมเองตายเยอะกว่าข้าวอ๋อเองฆ่าตัวตายไปแล้วตอนแรก
ตอนฆ่าตัวตายไง ใครเข้ามาในห้องทดสอบ ยังมันตึกเขาเนี่ย นี่โหห้ามแพ้ เราห้ามแพ้ไอ้กายฮะ ห้ามแพ้ไอ้กายสไนบูฮะ เคยเห็นไหมสไนบู โอ้ยเสียไปไหนแล้วคนกายเรา บูโคตรเก่งฮะคนกายเราเอ้ยเอ้ยใครอะ อุ้ย คนกายแล้วคนกายแล้ว เออ
อุ้ยอุ้ยมีดมีดมีดอะมีดอะ
อย่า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 
มีด
อย่า
โอ้ยเสมอ